มาดูแผนการตลาดของ FairDeebroker กันนะคะ ปัจจุบัน FairDeebroker มี partner 24 บริษัทประกันชั้นนำพร้อมผลิตภัณฑ์ประกันภัยครบวงจรที่ใช้งานได้ผ่านแอปเดียว ประเภทประกันที่มีบนแอปพลิเคชัน FairDee ประกันภัยรถยนต์ชั้น 1 2บวก3บวก แล้วก็ชั้น 3 พรบรถยนต์ รถกระบะ รถตู้ ส่วนบุคคล ประกันการเดินทางสำหรับเที่ยวในประเทศและก็ต่างประเทศ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือว่า PA แล้วก็ประกันรถมอเตอร์ไซค์ ประกันอัคคีภัย แล้วก็งาน non-motor สามารถเช็คค่าคอมมิชชั่นได้ง่ายๆบนแอปพลิเคชัน สะดวกโปร่งใส ค่าคอมสูง 3 ช่องทางรายได้หลักกับ FairDeebroker ที่คุณต้องรู้ ข้อ 1 นะ รายได้จากส่วนลดมาตรฐาน เริ่มต้นง่ายๆ สมัครสมาชิกฟรีก็สามารถซื้อใช้เอง รับส่วนลดมาตรฐาน หรือซื้อให้กับบุคคลนามสกุลเดียวกันได้เอง รับส่วนลดได้เช่นกัน ต่อมาช่องทางที่ 2 รายได้ค่าแนะนำ 2%เพียงแชร์ลิงก์หรือคัดลอกลิงก์แล้วส่งต่อให้ผู้ที่สนใจสมัครสมาชิก เรารับค่าแนะนำ 2%จากยอดขายของสมาชิกในทีมของเราที่สมัครต่อจากเรา ต่อมาช่องทางที่ 3 คือช่องทางรายได้ค่าบริหารสายงานหรือค่าตำแหน่ง ค่าสายงานรายได้จากลูกทีมที่ต่ำกว่าเราแจ้งงาน อย่างเช่นเรามีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย สมัครสมาชิกเข้ามาจะอยู่ระดับ 3 แล้วก็มีลูกทีมที่อยู่ระดับต่ำกว่าเราขายงานเข้ามา เราจะได้ค่าบริหารสายงานหรือค่าตำแหน่ง 5%